สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ ชวน FoodCar เหมือนเดิมนะครับ วันนี้น้องผมนะครับ มาจากลพบุรีนะ น้องมันก็มาตำส้มให้กินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่ อันนี้เขาย้ายไปฝึกงานที่ลพบุรีนะครับ อยากให้ดูตำส้มแบบชัดๆ นะ นี่ส้มตำ ตำหมูยอแล้วกันง่ายๆ ครับ ผมไม่ค่อยกินผักอยู่แล้ว แล้วก็มีไข่เค็มนะ แล้วก็กากหมูกรอบๆ นะครับ นี่ เดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่าครับ มาเล่นเลยนะครับผม ผมไม่ค่อยตำเน้นผักสักเท่าไหร่ครับ นี่ หมูยอ เห็นไหม ตำหมูยอนี่ครับ โห อร่อย รสชาตินี้หอมมะนาว อร่อยดีครับ บอกนานน้องมันกลับมาบอกขอให้น้องมันตำส้มมันกินหน่อย มันก็จัดให้เลยนะครับ ไข่เค็ม ขอคำใหญ่ๆ หน่อย ไข่เค็ม กากหมู กรอบ นี่ หมูยอ อามกากหมู โคตรคอมโบ เนี่ยกรอบเหลือเกิน กรอบฟันแตกกากหมูครับผม ไข่เค็มครับ หมูเค็ม หมูยอ กากหมู สามคอมโบครับ เข้าได้ไหม สุดยอด